การวาดส่วนโค้งโดยใช้วิธีการระบุจุดเริ่มต้น จุดศูนย์กลาง และก็ตามด้วยความยาวของคอร์ดนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้จุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ coordinate แกน x เป็น 5 แล้วก็แกน y เป็น 5 นะครับ ส่วนจุดศูนย์กลางก็คือ coordinate ที่ x เป็น 10 แล้วก็ y เป็น 10 แล้วก็ความยาวของคอร์ดหรือ length ในที่นี้ตามตัวอย่างก็คือ 14.14 นะครับ เราก็พิมพ์คำสั่ง A กด Enter ระบุจุดเริ่มต้นคือ 5 5,5 นะครับ ระบุจุดศูนย์กลาง พิมพ์ C กด Enter 10, 10 แล้วก็ป้อน length นะครับ ก็คือพิมพ์ L ก่อน ก็กด Enter ระบุหน่วยที่เราต้องการก็คือ 14.14 ความยาวของคอร์ดคือ 14.14 หน่วย กด Enter ก็จะได้แบบนี้สำหรับคำสั่งการเขียนส่วนโค้งแบบ Start Center Length ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ